ครับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับมาพบมาเจอกันในคลิปนี้นะครับอ่าคือเก่าเหมือนเดิม อ่าครับเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางครับมือนี้ทางเอสวิไลนะครับ อ่าพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับมาเปลี่ยนบรรยากาศ อ่าเบิ่งอ่างเก็บน้ำสวยๆนะครับ อ่าหลังจากฟ้าฝนตกไปเมื่อคืนนี้นะครับฟ้าก็เปิดนะครับมีแดดแน่ให้เห็นนะครับ อ่าช่วงนี้นะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณสี่โมงกว่าๆนะครับ อ่าหลังจากแอดวิไลนะครับกลับ จากทำธุระในเมืองเสร็จนะครับเลยแวะอ่างเก็บน้ำนะครับ เพื่อเก็บภาพบรรยากาศมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ อากลับมาในคลิปนี้นะครับแอดวิไลครับ จะมีตัวเลขแนวทาง อ่าสุดสรุปมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ อ่าเป็นแนวทางสุดสรุป ของเจ๊สวนยางนะครับของเจสวนยางนะครับ อางวดที่ผ่านมานะครับเจสวนยางนะครับแนวทางของเพิ่น เลขวิ่งกอดข้อกันมานะครับสี่หก นะครับแนวทางชุดล่างแตกสี่หกนะครับ อ่าเพราะว่าแนวทางเจสวนยาง เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่จะรู้กันดีเป็นแนวทางบนล่างนะครับ เลขวิ่งกอดข้อกันมานะครับสี่หกล่างตรงๆหาครับมือนี้นะครับ วันที่สิบสามครับมื้อนี้นะครับทางเจสวนยางได้ส่งสุดสรุป นะครับมาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ อามาเบิ่งสุดสรุปว่าเจสวนยาง นะครับตัวเลขแนวทาง จะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบอนะครับ อาเข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้เจสวนยางเพิ่นนำแน่แล้วก็ให้ทางแอดวิไลนำนะครับ อ่าให้กำลังแรงใจกัน เพิ่นจะได้มีกำลังแรงใจนะครับ หาคลิปแนวทางครับมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน นะครับ เอาครับสำหรับเรื่องตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักช่วงนี้ก็ถือว่า นะครับเข้าสู่โค้งสุดท้ายกัน อ่าคุณพ่อคุณแม่กับวองต้องกับพริบตานะครับ เข้ามาติดตามกันว่า อ่าสำนักใดแน่ที่เฮามักที่เฮาชอบนะครับจะสรุปมา ตัวเลขจะถูกอกโดนใจกันบ่นะครับ สำหรับในช่วงสรุปโค้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าวันที่สิบสามแล้วนะครับ อ่าเฮามารอลุ้นกัน อ่าสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเลขสวดของคุณพ่อเซียนศรีเทพ นะครับเมื่อเช้านี้ก่อนจะไปธุระนะครับทางแอดวิไลได้ปล่อยไปแล้วเด้อครับเลขสวด อ่าของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับตามนัดหมาย คือเสาร์วันที่สิบสามคุณพ่อส่งมาปุ๊บทางแอดวิไลก็ลงให้แล้วแต่เสาร์นะครับปล่อยไปแล้ว นะครับสำหรับ เลขสวดคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ เอาครับห้องเบิ่งภาพบรรยากาศสักครู่นะครับเดี๋ยวทางแอดวิไล จะพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ ก็คือเป็นชุดสรุป นะครับโค้งสุดท้ายของเจสวนยางกัน นะครับมือนี้มีชุดสรุปมาฝากกันหลายสำนัก คุณพ่อคุณแม่ก็รอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าสำนักใดแน่จะสรุปมานะครับมือนี้นะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ทางแอดวิไลจะพาคุณพ่อคุณแม่นะครับ เข้าไปเบิ่งชุดสรุปของเจสวนยางน้ำกัน นะครับ ไปเบิ่งชุดสรุปของเพิ่นเลยนะครับ นะครับนี่เป็นอ่างวดที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับ อ่า ก็คือเลขวิ่งนะครับ สี่กับหกกอดข้อกันมานะครับ เพราะว่าแนวทางอ่า ชุดล่างแตกสี่หกนะครับเลขวิ่งของเพิ่นนะครับนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ และการแนวทางทางชุดจับคู่นะครับ อ่าจับคู่มีหกสี่ ก็เข้ามาเป็นตัวกลับอีกนะครับเนี่ย อ่าแนวทางชุดบนแตกศูนย์สี่หกนะครับ อ่าสรุปแล้วเลขวิ่ง อ่าทั้งสี่นี่จะอยู่บนนะครับ เพราะว่าแนวทางศูนย์สี่หนึ่งนั่นก็คือบน นะครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับ ของเจสวนยางนี่เป็น อ่าหลักฐานนะครับงวดที่ผ่านมาเอามาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน ครับมื้อนี้นะครับเฮามาเบิ่งชุดสรุปของเพิ่น นะครับว่าเพิ่นจะสรุปให้เป็นตัวใด นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็รอติดตามกันนะครับเจสวนยาง สรุปมาแล้วนะครับสิบหกสิงหาคม มาเบิ่งชุดสรุปกันนะครับ อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมานะครับ เอามาเป็นหลักฐานให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน อ่าอันนี้ นะครับก็คือ งวดนี้นะครับสิบหกสิงหาคมคือเก่าเหมือนเดิมแนวทางเป็นบนล่างนะครับ แนวทางเป็นบนล่างนะครับวิ่งมาห้ากับเจ็ด อ่าชุดเต็มของเพิ่นนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะขอทวนรอบหนึ่งมีห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าสอง ห้าสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดสี่ สี่เก้า เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าสอง อ่า ที เอฟ ซี ว่าบางท่านว่าหลายชุด ก็ต้องเข้าใจคำว่าชุดเต็มนะครับมือนี้เพิ่นมาเน้นย้ำให้แล้วนะครับ อ่าชุดเน้นย้ำจะเป็นตัวใดมาเบิ่งนำกัน อ่าเลขวิ่งครับเจ้สวนยางนะครับ วิ่งมาห้ากับเจ็ด ห้ากับเจ็ด ปรากฏว่าเจ้สวนยางนะครับเพิ่นวงกลมไปที่ อ่าเลขวิ่งนะครับวงกลมไปที่ ห้านะครับ เจ็ดเป็นตัวรอง อ่าแนวทางทั้งเบิดนะครับมีอยู่ สิบสองชุด แต่ว่ามื้อนี้ เจ้สวนยางนะครับวงกลมมาให้แค่สามชุดนะครับ วงกลมมาให้แค่สามชุด อ่ามาเบิ่งกัน นี่แหละครับ แอดวิไลเคยบอกว่าสำหรับผู้มัก อ่า หน่อยสุดก็ให้ล่อคลิปสรุปนะครับ เหลือแค่สามชุดนะครับแนวทางบนรางฟันมาแค่สามคู่เท่านั้นนะครับ อ่าคู่แรกครับ คือหาสาม มักบอนะครับคู่ที่สองคือ ห้าสอง คู่สุดท้ายครับ เพิ่นเด่นหาก็ย่อมติดหานะครับ เก้าห้า สามคู่เน้นๆนะครับแขน แขนปั่นสุดเน้นย้ำนะครับปั่นคู่สุดท้ายเลยนะครับเอาถือใจสำหรับ เอฟ ซี ผู้พลล่อ อ่าชุดเน้นย้ำนะครับ มือนี้เจสวนยางมาเน้นย้ำให้แล้วนะครับ อ่าวงกลมครับที่สามคู่ก็คือห้าสาม ห้าสอง กับเก้าห้าครับ เบิ้งสคริปต์ให้ดีครับแนวทางเพิ่นเป็นบนล่างอยู่แล้วนะครับอ่าคุณพ่อคุณแม่ มักชอบแคปหน้าจอพิจารณาครับเน้นย้ำให้สามคู่ อ่า แนวทางครับของเจสวนยางสิบหกสิงหาคม อาสุดท้ายนี้ทางแอดวิไลนะครับจะจากล่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับ ในคลิปสรุปของเจสวนยางนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหกสิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าก็คือจะถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันไป นะครับในสุดสรุป ของเจสวนยางนะครับ แนวทาง สิบหกสิงหาคม เน้นย้ำสามคู่เน้นๆครับก็คือ ห้าสาม ห้าสอง กับเก้าห้า มักชอบพิจารณาครับฝากตอนกันบ่มักปล่อยผ่าน ทางสองนำเสนอเป็นแนวทางครับอายุดีไม่แห้งครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ